ฮึมฮึมก็นะครับกับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเอเรน เยเกอร์ เจ็บคอไหมเนี่ยก็นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับหนึ่งกำลังใจนะครับก็เป็นให้ผมได้เยอะมากเลยท่านผู้ชมครับกดติดตามให้ผมด้วยละกัน subscribe ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยละกันเนาะโอเคครับถ้าใครที่กดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยผมแล้วทุกคน let's go ทุกคนต่างบ่นว่าสปอนเซอร์ของผมนั้นยาวเกินไปแถมมีคุณภาพโอ้โหอย่างนี้ต้องได้เงินเดือนเพิ่ม
งั้นคุณโอนี่ไปร้าน Crystal Shop ร้านขาย Robux ซื้อของต่างๆในเกมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เฮ้ยช่วงนี้เนี่ยคือร้าน Robux ดีๆไม่ค่อยจะมีเลยนะครับแถมยังโกงอีกผมนี่โดนโกงมาแล้วโอ้เอาไงดีงั้นคุณร้านนี้เลยไปแล้วกันนะครับร้านยูมารุบัคช็อปหรือว่ายูมารุนั่นเองนะครับเป็นร้านที่โคตรจะดีนะมีระบบเติม Robux แล้วก็ระบบต่างๆอีกมากมายนะท่านผู้ชมนะก็ถ้าใครอยากเติมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมใช้บริการกันด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหไม่เสื้อแบบช่วงนี้มันไม่เท่เลยวะเนี่ยแล้วอันนี้อันนี้ใครวะเนี่ย โอ้โหไม่เท่เลยงั้นต้องนี่เลยต้องเสื้อ NEO GAMING นะนายจ๋าเสื้อนี้นะโคตรเท่เพียงแค่ห้า Robux อย่าลืมไปซื้อกันด้วยแล้วกันตอนนี้กูไม่มี Robux จะใช้แล้วนะครับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิป
เอาละครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันอีกเช่นเคยนะครับที่ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits อีกแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็มีหลายคนนะครับที่บอกมาว่า Blox Fruits เนี่ยนะครับเออจะอัปเดตวันไหนแล้วก็มีอะไรจะเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ปิดไว้ก่อนแชทมันน่ารำคาญไม่ใช่ <laughs> นะครับ ก็ในวันนี้นะครับมีหลายๆคนนะครับบอกให้ผมไปทำเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยนะฮะนั่นคือว่าในอัปเดตหน้านะครับจะมีผลสายโลเกียหรือว่าผลสายโซออนหรือว่าผลอะไรเข้ามานะครับซึ่งนี่ก็เป็นแบบทดสอบที่ให้ทุกคนนะครับสามารถทำกันได้ในท่านผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับไปดู Discord เกมแล้วก็ให้ดูว่ามีอะไรจะเข้ามาในอัปเดตหน้าบ้านนั่นเองท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวกับอัปเดตหน้าบ้านนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับผมไป โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า Discord ของเกมแล้วครับก็เขาเขียนว่า Honey Wake Up Time for a Blox Fruits New Blox Fruits Poll นะครับอันนี้เป็นผลโหวตอันใหม่นะครับก็เป็นผลโหวตที่ให้ทุกคนนะครับเลือกว่าจะเป็นผลสายโซออนหรือว่าโลเกียหรือว่าพารามิเซียเข้ามาได้นะท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะกดโหวตแล้วกันนะครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับผมอยากให้มันมีผลโลเกียเข้ามานะครับแต่ว่าคือ ไหนๆไหนๆแล้วเราก็โหวตสักโลเกียพารามิเซียแล้วก็โซออนเลยกันนะครับเพราะว่าผลที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็มีอยู่สามผลเองท่านผู้ชมครับก็จะทำการโหวตไปเลยกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูผลโหวตกันนะครับว่าจะมีอะไรมากที่สุดนะครับก็ตามนั้นแหละครับ โลเกียพารามิเซียแล้วก็โซออนด้วยท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรจะดีนะครับก็ผลที่จะเข้ามาเยอะก็นี่แหละครับมีสามนะครับก็คือเป็นโลเกียพารามิเซียแล้วก็ ผลโซออสท่านผู้ชมนะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าผลที่มันจะมาใหม่หรือว่าผลที่มันจะเป็นผลตื่นเนี่ยมันจะมีผลอะไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ก็สามารถเดากันก่อนได้นะท่านผู้ชมครับก็อันนี้ก็เอาไปคิดคิดดูกันก่อนได้นะครับแล้วก็มีขนคนก็จะมีขน <laughs> มีขนอะไรเนี่ยแล้วก็มีคนถามมานะครับเกี่ยวกับเรื่องอัปเดตเองนะท่านผู้ชมครับว่าอัปเดตวันไหนเองนะครับก็อันนี้ผมบอกตรงเลยนะครับว่าผมไม่รู้จริงๆนะแต่ว่าถ้ามันจะอัปเดตมาตอนไหนก็ <laughs> ตั้งแต่เขาอัปเดตมาครับน้องๆแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอัปเดตตอนไหนนะครับก็ต้องรอดูเกมต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็มานี่แหละท่านผู้ชมครับเอ้ยว่ามันด่ากูอีกเลยไม่มีมีครั้งไหนที่เกมมันไม่ด่ากูบ้างไว้คนดูครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเออ เอ่อที่เอ่อให้ทุกคนนะครับไปโหวตกันได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปโหวตกันได้นะท่านผู้ชมครับก็เป็นผลโหวตที่เออเป็นอัปเดตนะของ Blox Fruits นะครับเป็นอัปเดตสิบห้าเองท่านผู้ชมครับแล้วก็อัปเดตสิบห้านะครับแต่ผมเดาๆดูเนาะก็อาจจะมาประมาณแบบสักเดือนเดือนนี้แหละนะครับไม่ก็เดือนหน้าเนาะผมว่ามานี้แหละท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขากำลังจะไล่ตามเกมที่มีชื่อว่า King Legacy ให้ทันนะท่านผู้ชมครับก็ ประมาณนั้น นะครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแบบสั้นๆแล้วยาวๆครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมเจอกันนะครับ บ๊ายบาย